ลาวพัฒนามาแล้วเด้อทุกคนเรามาคิดลาวกันต่อนะครับประจำงวดวันที่แปดนะครับแปดพฤศจิกายน งวดที่แล้วเป็นไงกันบ้าง ออกหนึ่งเจ็ดแปดหกเนาะ ให้ตรงกลับแปดหกก็มีนะครับก็ยินดีครับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยเด้อ อาเสียดายใบนี้นะครับอ่าและ ในงวดวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับนี่เด้อนี่ ดูตรงนี้เด้อนี่ดูข้างล่างนี่เด้อนี่ เด่นสี่ หนึ่งสามแปดนะครับ ผมก็มองเหมือนเดิมนะครับ มองหลักการเหมือนเดิม ผมจะนำเลขแปดตัวที่สี่นะครับมาจับกับตัวแรก โอ้นำเลขแปด เออเลขแปดตัวที่สี่นั่นแหละมาจับกับตัวแรกคือเลขสี่ ผมจับสี่แปดแปดสี่ อ่าถ้าย้อนดูอดีตนะครับดูด้านบนเด้อด้านบน เห็นไหมครับด้านบน ศูนย์หก เจ็ดสี่ มันมาสี่หกข้างล่างนี่นะครับดูตามลูกศรเด้อนี่มันมาสี่หกข้างล่างมันออกสี่หกหนึ่งสี่งวดต่อมาเด่นแปด สี่ห้าสาม มันมาสามตัวเลขสามเลขห้าเลขแปด มันออก สามแปดห้าหนึ่งงวดต่อมา เก้าแปดหกสองมันมาสองตัวนะครับสองตัวแรก มันออกเจ็ดห้าแปดเก้า ของงวดล่าสุดเมื่อวานนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก มันมาสองตัวหนึ่งกับหกนะครับ นี่มันออก หนึ่งเจ็ดแปดหก เสียดายน่าจะมาแปดสี่เนาะโอ้น่าจะมาหกสี่ คนหมุนไม่แม่นนะครับมันก็เลยไม่ออกหกสี่ มันออกแปดหก นี่เด้องวดวันที่แปดนะครับ สี่หนึ่งสามแปดเด้อ อ่างวดที่แล้ววิ่งรูด วิ่งรูดหกกับเจ็ดเนาะมาหมดเลยเลขเจ็ดกับเลขหกวิ่งรูด จับคู่ให้ก็มีแปดหกหกแปดนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าหกสี่ผมก็เลยทำวงกลมไว้หกสี่เพราะว่าชูไอเพราะว่าสูตรสูตรโปรแกรมกับสูตรมือมันชนกัน ไอ้คู่มันชนคู่หกสี่เนาะโอ้ไม่มาคนหมุนไม่แม่นนะครับ เราไปคิดกันต่อนะครับ งวดวันที่แปดเนาะไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพนี้ลงก่อนเด้อ เอาภาพนี้ลงก่อนปึ้ง นี่ให้เห็นแวบหนึ่งอ่ะ ไปต่อกัน อ่านี่นะครับ อ่าเรามาต่อกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดตำราก่อน อร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้ จำได้สูตรแรก จำได้สูตรแรกสูตรเดียว ไหนที่นี่ อยู่ในสูตร โอ้เจอแล้ว อ่าสูตรแรกหลักหน่วยเด้อ อ่าให้สังเกตที่ลูกศรนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนลูกศรก่อนนะครับ อ่าลูกศรก่อนเปลี่ยนลูกศรก่อน อ่าลูกศรสีแดงนะครับหลักหน่วยนะครับ อ่า นี่เด้อหลักหน่วยคือเลขหกนะครับ หลักหน่วยคือเลขหก อ่ะ มาคิดสูตรที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยเลขหกบวกเลขคงที่คือเลขเจ็ดนะครับ เท่ากับ สิบสามนำหลักหน่วยนะครับเป็นเลขเด่น บวกเพิ่มอีกหนึ่ง เป็นสี่ สูตรที่หนึ่งเด่นสามกับสี่เด้ออันนี้คือเลขคงที่นะครับเลขเจ็ดผมเปลี่ยนเป็นสีแดง จะได้แยกออกชัดเจนนะครับ อ่าอันนี้สูตรที่หนึ่งผ่านไป มาต่อกับสูตรที่สองเลยนะครับ ต่อกับสูตรที่สอง ดูลูกศรเด้อ สูตรที่สองหลักแสนเด้อ ใช้หลักแสน หลักแสนคือเลขสองนะครับ แล้วก็บวก หลักร้อย ร้อยคือเลขเจ็ด นะครับ อ่ะบวกกันเลย หลักแสนคือสอง บวกหลักร้อยคือเจ็ด อ่ะบวกคงที่เลขแปด เท่ากับ อ่ะ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกแปดคงที่นะครับเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นแปดบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้านะครับ และเลขคงที่ที่บวกทุกครั้งคือเลขแปดเปลี่ยนเป็นสีแดง อ่ะ สูตรที่สองเจ็ดแปดเก้าโอ้ไม่ชนกันเลยงวดนี้ ทุกทีมันชนกันนะครับสองสูตรนี้ จับคู่กันได้เลยนะครับเจ็ดแปดเก้ากับสามสี่จับตรงกับบนล่างนะครับหรือจะรอดูสูตรที่สามอ่ะไปต่อสูตรที่สาม ต่อสูตรที่สาม งวดที่แล้วหลุดได้สูตรที่สาม เท่ากับ เท่ากับไว้ก่อน สูตรที่สามไหนล่ะ อ่าสูตรที่สาม หลักพันนะครับ สูตรที่สามให้ใช้หลักพัน ดูตามลูกศรชี้เด้อ นี่หลักพัน อ่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนลูกศรนะครับเปลี่ยนสีน้ำเงิน หลักพันเสร็จหลักร้อยเด้อ พันเสร็จหลักร้อย นี่สังเกตลูกศรนะครับคนละสีเด้อเอาทับกันไปเลยนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขยับลูกศรให้ก่อน เออ หลักหน่วยนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักหน่วย มีบวกคงที่ไหม มีบวกหนึ่งนะครับ <coughs> อ่าคิดต่อนะครับ หลักพันคือหนึ่ง บวกหลักร้อยคือเจ็ด บวกหลักหน่วยคือหกบวกหนึ่งคงที่ เท่ากับ หกบวกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ เอาเลขสี่หลักหน่วยบวกหนึ่ง เป็นห้าอ่ะได้ห้า บวกเพิ่มนะครับก็คือเดินหน้านะครับบวกเพิ่มหนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ด โอ้ชนอยู่ สูตรที่สาม สวัสดีครับคุณจิราภา ขอบคุณเช่นกันครับที่เข้ามารับชม <coughs> สูตรที่สาม เด่นห้าหกเจ็ดอ่ะชนสูตรที่สองนะครับเลขเจ็ด มาไหม <coughs> นอนดูทุกวันเลย นอนหกทุ่มตีหนึ่งทุกวันเลยถ้าทำเลขลาวนะ เช้ามาก็ไม่อดอดแอดแอด สูตรที่สองกับสูตรที่สามชนเลขเจ็ด สูตรที่สามงวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้วเด่นไรนอ สามสี่ห้าใช่ไหม สามสี่ห้าไม่มาสักตัวเลยมันออกหนึ่งเจ็ดแปดหก ผมก็กะว่าหกสี่แน่ๆเลย ทีนี้สูตรที่สามมันหลุด คนหมุนไม่แม่น มันก็เลยไม่มาเลยสักตัว อันนี้มาต่อต่องวดนะครับ งวดนี้เด้อนี่ห้าหกเจ็ด แล้วเลขเจ็ด มันชนกับสูตรที่สองเลขเจ็ดนะครับ ส่วนสูตรโปรแกรม ส่วนซ้ายมือนี่สูตรโปรแกรมเด้อ ครับจับวินเลยครับจับวินเลยนำเลขมากองกันเลยจับวินเลย ปลอดภัยที่สุด ถ้าจะจับปักหลัก ปักหลักหลุดง่ายเนาะปักส่วนปักหลักผมลงทางสุดเดช Channel ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยเด้อ มีสองช่องนะครับ YouTube ช่องแรก ที่ลงประจำ สุดเดช Channel ช่องที่สองคณิตศาสตร์ชาวบ้าน ลองลองทำท่าไป search หาดูเด้อตาม Google โอ้ยตาม YouTube ลอง search ดู ด้านล่าง เอามองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวผมขยายให้ดีกว่า อ่าที่ทำงวดแรกนะครับนี่เด่น ดูตรงนี้เด้อนี่ ส่วนซ้ายมือนี่คือลำดับงวดนะครับไม่ต้องไปดูนะครับ ไม่สำคัญนะครับ ส่วนช่องต่อมาตรงนี้คือช่อง เลขออกในอดีตผลรางวัลนั่นแหละพูดง่ายๆผลรางวัล ช่องช่องต่อมาขวามือ คือช่องผลรางวัลนะครับ ไอ้ส่วนเป็นเครื่องหมายคำถามผมยังไม่คีย์รางวัลลงนะครับเพราะเลขยังไม่ออกส่วนด้านบนไปอีก อดีตนะครับ อ่าทีนี้ขวามือ สี่ตัวนี้นะครับให้ดูสี่ตัวนี้นะครับ ศูนย์หกเจ็ดสี่ อ่างวดต่อมามันออก สี่หกหนึ่งสี่นะครับ มันเข้าสองตัว หกสี่สี่หกนะครับมันออกล่าง สี่หก และก็เลขสี่ก็ไปบนด้วย งวดต่อมาแปดสี่สามห้าโอ้แปดสี่ห้าสาม มันเข้าคู่สามแปดนะครับนี่นะครับมันออกสามแปดห้าหนึ่งอ่ะอันนี้มันเข้าคู่สามแปดนะครับออกล่างงวดต่อมาเก้าแปดหกสอง มันออกบนนะครับ อ่า ทีนี้งวดต่อมางวดล่าสุดเมื่อวาน สี่ศูนย์หนึ่งหกนะครับ พอดีมาชนกับสูตรมือหกสี่สี่หกผมก็รำกันรำใหญ่เลยนี่หกสี่สี่หกปรากฏว่า คนหมุนไม่แม่นนะครับมันออกหนึ่งเจ็ด แปดหกมันมาแค่สองตัวมาเลขหนึ่งกับเลขหก อ่านี่งวดนี้เด้อนี่ สี่หนึ่งสามแปด นะครับ เมื่อนำมาอ่านำมาเทียบกับ สูตรโปรแกรมโอ้เมื่อนำสูตรโปรแกรมมาเทียบกับสูตรมือ นี่สามสี่ชนสูตรที่หนึ่งนะครับ สาม สี่ชนสูตรที่หนึ่ง อ่า ส่วนหนึ่ง หนึ่งไม่ชนใครเลยคงไม่มา อ่าทีนี้เลขแปดเลขแปดมาชนสูตรที่สองนะครับ สูตรโปรแกรม ขวามือสูตรเอ้ยซ้ายมือสูตรโปรแกรม ขวามือสูตรมือ งงเด้ ขวามือคือคิดมือนะครับ ซ้ายมือคือใช้โปรแกรม อ่า ทีนี้นี่นะสามสี่มันชนกับสูตรแรกเด้อสามสี่ แล้วเลขแปด มันชนกับสูตรที่สองเลขแปด น่าจะแปดสามแปดสี่ ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ถ้าไม่มองสูตรโปรแกรมอันนี้ จดไว้เด้อ สี่หนึ่งสามแปดสูตรโปรแกรม ใบนี้มีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรโอ้ไม่ใช่ สามหมื่น กว่าสูตร หนึ่งพัน สูตร อันนี้ หนึ่งพัน สูตร สี่ หนึ่งสามแปด อันนี้คือเลขชนจาก หนึ่งพัน สูตรเด้อนี่สูตรโปรแกรมอ่ะ ผมจะเอาสูตรโปรแกรมลงนะครับ จดไว้เด้อ สูตรโปรแกรม สี่หนึ่งสามแปดเอาลงแหละแวบ ปึ้งหายจ่อย อ่าเมื่อกี้บอก สูตรโปรแกรมนะครับชนสูตรแรกสามกับสี่ อ่าและเลขหนึ่งไม่ชนใครเลย แล้วมีเลขแปดอีกตัวหนึ่งอ่านี่มาชนสูตรที่สอง ก็จับ สาม แปด แปด สี่อ่าจับกันแบบนี้นะครับ ถ้าใช้สูตร อ่าสูตรคิดมือสูตรสามสูตรนี้นะครับ ก็วิ่งเลขเจ็ดนะครับวิ่งรูดเลขเจ็ด ชนนะครับ สูตรที่สองกับสูตรที่สาม อ่าผมจะตั้ง รูดวิ่งรูดตรงนี้นะครับ วิ่งรูดเลขเจ็ดนะครับ วิ่งรูดเลขเจ็ด <coughs> ทีนี้จับคู่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อ่า แล้ว ที่ ที่นำสูตรโปรแกรมมาเทียบ อ่ะ จับด้านล่างสูตรโปรแกรม เทียบสูตรโปรแกรม เทียบสูตรโปรแกรมเทียบสูตรโปรแกรม โปรแกรม หาสระอูก็ไม่เห็น พิมพ์กับพิมพ์ผิดอีกทีนี้ เทียบสูตรโปรแกรม ก็จับคู่ได้แบบนี้นะครับ สามแปด สี่แปด กลับเอาเด้อ บนล่างกลับเอาเลย พิจารณากันเด้อ อันนี้สูตรโปรแกรม ผมจับ สามแปด กับ สี่แปด กลับด้วยก็ แปดสาม แปดสี่ อ่ะ นี่ สูตรโปรแกรม เมื่อเทียบกับสูตรมือ อันนี้คือสูตรมือนะครับ จับได้ สามแปด สี่แปด กลับด้วยก็ แปดสาม แปดสี่ ส่วนอันนี้ อันนี้สูตรมือล้วนๆนะครับ สูตรมือล้วนๆ มันชนเลขเจ็ดนะครับ วิ่งรูดเลขเจ็ด เจ็ดสาม จับคู่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แต่ผมชอบ แปดสี่ มากกว่า ผมชอบ แปดสี่ นะครับ อ่า ให้เวลาแคปนะครับ อ่า แคปไว้เด้อ ผมจับได้แบบนี้นะครับ วิ่งรูดบนล่างเลขเจ็ด ตามสูตรเนาะ ตามสูตรมันบอกอย่างนี้ก็ว่าไปตามอย่างนี้แหละเนาะ วิ่งรูดเลขเจ็ดนะครับ จับคู่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า <coughs> อ่า และนำสูตรโปรแกรมมาเทียบนะครับ ก็จับคู่ได้แบบนี้นะครับ สามห้า โอ้ไม่ใช่ สามห้า สามแปด สี่แปด กลับด้วยก็ แปดสาม แปดสี่ อ่ะ แคปได้แล้วเนาะ โอเค อ่า สำหรับวันนี้ก็ ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้าหากทุกคนชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลนะครับ สวัสดีครับ